มาครับ พามาดูเกจวัดมือสองนะครับ ครบชุด หก ตัวนะฮะ เป็นเกจวัดจาก Defi นะฮะ งานติดตั้งจริงใน Isuzu นะครับ D-Max Gold Series นะครับ โฉมนี้เป็นปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับ นี่ฮะ กลางวันนะครับ จะเป็นแสงสีฟ้าสามารถปรับตั้งได้ผ่านรีโมทตัวนี้ฮะ เราติดตั้งรีโมทไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นแบบเสียบ โอ บี ดี นะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ อ่า พอเปิดนะครับ นี่ครับ เปิดไฟหรี่จะเป็นสีแดงแบบนี้ฮะ สามารถปรับตั้งค่าสีได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ สำหรับใครนะครับที่มองหานะครับ เกจวัดราคาประหยัดนะครับ เป็นเกจวัดมือสองแบบ โอ บี ดี แบบนี้นะครับ มีมาเข้ามาไม่บ่อยนะฮะ ใครสนใจก็ inbox สอบถามไว้ได้เลยนะครับ เวลาของมาเดี๋ยวแจ้งกลับนะฮะ ขอเวลากลางวันหน่อยครับ ปิดไฟหรี่ฮะ นี่ฮะ สวยเลยนะครับ ขอบเป็นอลูมิเนียมนะฮะ แบบนี้ฮะ หกตัวนะครับ ขึ้นครบค่านะฮะ ช่างเบิ้ลหน่อยฮะ เนี่ยเห็นไหมตัวนี้ฮะ ทำงานอยู่นะฮะ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวขอดับเครื่องหน่อยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวดับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอนะครับทุกคน นี่ฮะ เป็น อาร์ จี บี เปลี่ยนสีได้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเข็มกวาดนะครับ เปิดกุญแจฮะ สตาร์ทเครื่องดูเข็มกวาดนะครับ เนี่ยขึ้นแบบนี้ อ่า สีเหลือง สีเขียวนะฮะ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ สวยงาม ใครสนใจ inbox มาครับ ลาไปก่อนครับ